ท่านผู้ชม วันนี้เชฟชวนชิมนะครับ นำของแซ่บมาบอกต่อนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ไปทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตรใส่นมสดนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่ท่านผู้ชม แล้วทีเด็ดเลยนะครับ ทานคู่กับหอยนางรมสดๆ นะครับ ได้มาจากแหลมแท่นนะฮะ แล้วก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา วันนี้เชฟชาติใช้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา สูตรแช่น้ำปลากวนนะครับ นี่ท่านผู้ชม นี่นะฮะ มีเครื่องเคียงแล้วแต่เลยนะท่านผู้ชมนะ ชอบอะไรก็ทานได้เลยนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นกระเทียมก็ได้นะครับ พริกขี้หนู หอมเจียวนะครับ แต่ทีเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชม ขาดไม่ได้ก็คือ ซอสเซี่ยงไฮ้นะฮะ นี่นะ ซอสเซี่ยงไฮ้สูตรเชฟชวนชิมนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ พร้อมจำหน่ายเลยเด้อท่านผู้ชม สามารถสั่งไปทานได้นะครับ นี่นะฮะ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเป็นซอสเสฉวนออกมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับ เครื่องเคียงต่าง โอ้โห นี่นะฮะ มีเป็นกระถินริมรั้วสวนเชฟชาติเองนะครับ มีสะระแหน่ มีคะน้านะฮะ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรให้ชมกันนะครับ วิธีการทำนะฮะ สำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวใส่นมสด นี่นะฮะ รวมถึงวิธีการทำกุ้งแช่น้ำปลาแบบน้ำปลากวนนะครับ อร่อยมากนะฮะ นี่นะครับ ฝากไว้เลยครับ